โอเค โอเค ดึงออก
โอ้ย
คือมื้อวานนี้นะทุกคน หลังจากพ่นข้าวของแม่น้องน้ำฝนแล้ว แม่น้องน้ำฝนกับพ่อน้องน้ำฝนมาบ้านนะ แล้วบัดนี้ผู้ที่เถียงข้างๆเพิ่นก็พ่นข้าวคือกัน แล้วก็เพิ่นเลยขอติดรถเข้ามานำนะ และในระหว่างทาง รถที่พ่อน้องน้ำฝนขับน่ะนะ เกิด
ถ้ามันตก
สบายดีจ้ะทุกคน สบายดีช่วงยามบ่ายนะ คือมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แม่น้องน้ำฝนพ่นข้าวรอบสองนะ คือข้าวของแม่น้องน้ำฝนก็จะบ่หลวงบ่หลาย ก็เลยเว้าคนบ่ค่อยหลาย คุณแม่น้องน้ำฝนเองก็จะไปซอยเพิ่นขนข้าวเนาะทุกคน คือพวกพ่อกับแม่แล้วก็พ่ออูวุ่นๆนำกันขนข้าวนะ น้องน้ำฝนเพิ่นก็เอาน้ำหวานมาให้พวกที่มาซอยพ่นข้าวไว้กินนะ เพิ่นเอาลงมาแต่เทิงเถียงมาตั้งไว้ให้
พวกไอ้เหี้ยเอา
คือพ่นแต่รอบนี้หั้นได้อยู่ 11 สอบกับครึ่ง คือรอบก่อนก็ได้อยู่ 49 สอบ รวมกันแล้วก็ได้อยู่
สองสามเท่านั้นเด้
60 สอบกับครึ่งหนึ่งนะ
สองสอบไป คือพ่นส่วนที่หน้าสามไฮ่ที่ว่าไปขอข้าวเขามาใส่นะ แล้วก็ข้าวนาหว่าน คือข้าวนาหว่าน ข้าวเจ้าสอบนะ คือข้าวนาหว่านเฮาก็ได้อยู่หกสอบ แล้วก็
ຄືຕອນນີ້ລົດຄົນມັນອອກບໍ່ໄດ້ນະ ດິນມັນຫຼົ່ມ ກໍເລີຍໃຊ້ລົດໄຖລາກແກ່ ໃຊ້ລາກກັນອອກ ດຶງກັນອອກ ເພາະວ່ານ້ຳໜັກຂອງລົດໂຄນມັນກະໜັກຫຼາຍຄົນຢູ່ນະ ດິນມັນຫຼົ່ມຄັກແນ່ ມັນກໍເລີຍໄປບໍ່ໄດ້. ຄືລົດຂອງພວກແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນເອງກໍຄາຕົມ ຕິດຕົມ ເພາະວ່າຕາເຂົ້າບ້ານແລ້ວກໍລົງໄປທາງໄຮ່ນາ ດິນມັນຫຼົ່ມມາ ກໍເລີຍຕິດຕົມອີກນະ ເລີຍໄດ້ພາກັນຍູ້ອີກ. ຄືລົດຂອງພວກເຮົາກໍໃຊ້ແກ່ເຂົ້ານີ້ນະ ເລີຍເຮັດໃຫ້ລົດນ້ຳໜັກລົງໄປ ກໍເລີຍດິນມັນກໍຫຼົ່ມແດ່ ກໍເລີຍບໍ່ຂຶ້ນຊ້ຳ. ໃຊ້ຄົນຍູ້ແລ້ວລົດບໍ່ຂຶ້ນນະ ເລີຍຈະມາໃຊ້ລົດໄຖອີກຄັນໜຶ່ງເນາະ ລາກຂຶ້ນນະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຈະຂຶ້ນໄດ້ຫຼືບໍ່.
ຝົນກະຕົກພໍຝົນນະ ລົດກະຄາພໍລົດ. ລົດທີ່ໃຊ້ມາວິນເພິ່ນກໍຈະໃຊ້ເປັນສາມຄັນເລີຍນະ ເພາະວ່າຄັນທີ່ຄາຄັນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍໃຊ້ດຶງກັນອີກສອງ. ເຊືອກຂາດ.
พ้อกันทางยูทูบ
ยูทูบเฮาบ่ได้ เอาลงเฟซนำเด้อ
<laughs> โอ้ย เกือบปีน คือรถเกือบปีนเอายากันนี่ คันที่สอง คันที่อยู่กลาง เสือกขาด เนื่องจากว่ารถคันที่สองที่เอามาดึงก็คาคือกัน ก็เลยจะเอารถคันที่สองนั้นขึ้นก่อน
คือตอนนี้พ่อน้องน้ำฝนเพิ่นก็ใช้สายสลิงมารัดนะ มาผูกมัดนะ เพราะว่าใช้เชือกมัดอะนะ ใช้เชือกดึงอะนะ มันขาดไปหลายเทื่อแล้วนะ เลยจะใช้เป็นสายสลิงที่มันแข็งแรงกว่านะ มาลาก
มัดอีก มัดอีก เพิ่นวินใส่ตอไม้เอานะ
<laughs> แนวเลยเอาเรือบ่เป็นจักเทื่อเอาเรือ มันหมุนเขาอยู่บ่เลยนะหันนะ คนละสิลงไปยุกโห
พอหัวมันขึ้นมาแล้วก็ยัง คิงหลังนะยังขึ้นบ่ได้เพราะว่ามันเป็นคันไถนาสูง
โอ้ คือตอนนี้หั้นเอาขึ้นได้แล้วนะ แล้วเพิ่นก็จะเอาสายสลิงนะออกจากเข่งรถ เอาออกจากบ่อนโครงข้าวต้มมันที่เราใช้พันไว้วิน
โอ้ย <laughs> อืม <laughs>
ได้เงินแล้วไปเลี้ยงเบี้ยแน่แหละเนี่ย เอาได้
ฝน
อันนี้บ่ต้องใช้กำลังคนหลายเด้อ วิ่งอย่างเดียว อันนี้คือจังว่าเบิ่งแต่ว่าไปผู้เดียวก็ได้ มีต่อไม้ผูกเสโลด
พ่อน้องน้ำฝนเพิ่นค่ะ ดินมันก็ล่มเนี่ยนะ เพราะว่า ฝนตกและน้ำขังเป็นทิศสองทิศ ดินมันก็เลยล่ม รถลงมาเลยเฮ็ดให้รถเราคาเพิ่นบ่ได้ คือตอนนี้รถของพ่อน้องน้ำฝนเพิ่นก็ขึ้นได้แล้วนะ แต่ก็คาอยู่ได้ประมาณน่าจะถึงนะชั่วโมง เพราะว่าใช้รถดึงก็บ่ขึ้นใช้คน ยู้ก็บ่ได้นะ ก็เลยใช้สลิงวินเอา
โอ้สองอันก็ได้ลงป่า
ป๊าด
อันยังเวียงหัว7-8แสนเลยเหรอนะ
ต่อคุม
เอาผักครัว
เอาอันนั้น
เอาผักครัวก็กินน้ำได้จุย
ตัวบักใหญ่มันนะ
อืม
เอานี่ชอกันฮะ
เอาน้ำมันในช่างต่อคุม
เดี๋ยว
อืม
นั่นอยู่นะหันมันไก่เที่ยงพ้นในเที่ยงกันบ่ก็เอา
พอเชื่อค่ะ
ก็คือดวงหน่อไม้เฮานี่แหล้วกันแหละนางกำลังใส่เดือน6ปกติมัน3ปี
นะ ตัวหนึ่ง
โอ้3 ปีพู้
ล้มตัวพ่วยไปแล้ว ลงแล้วก็ลุกเลยมันกินเอาเลย
คือเมื่อวานนี้นะทุกคนหลังจากพ่นข้าวของแม่น้องน้ำฝนแล้วแม่น้องน้ำฝนกับพ่อน้องน้ำฝนก็จะแก่ข้าวขึ้นมาบ้านนะ คือเถียงข้างๆเพิ่นก็พ่นข้าวคือกันนะ แล้วคนที่ไปซอยพ่นข้าวเถียงข้างๆเพิ่นก็เลยขอติดรถนำแม่น้องน้ำฝนเข้ามาบ้านนำในระหว่างทาง รถที่พ่อน้องน้ำฝนขับน่ะนะเกิดปีนทุกคน แล้วก็ในรถน่ะมีทั้งผู้เฒ่าแล้วก็เด็กน้อยแล้วก็ พวกหนุ่มสาวนะรวมกันอยู่ประมาณ9คนทั้งพ่อน้องน้ำฝนแล้วก็แม่น้องน้ำฝนแล้วก็น้องน้ำฝนเองนะ คือทุกคนก็บ่ได้บาดเจ็บหยังหลายมีแต่ผู้เฒ่าผู้หนึ่งเพิ่นก็บาดเจ็บคือกระสอบข้าวก็เต็งเพิ่นจั่งซี้นะ อีกอย่างเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่า เพิ่นก็เลยแบบ เจ็บ แล้วแม่น้องน้ำฝนก็เลยพาเพิ่นไปสักยา ไปหาหมดหาหมอ แล้วก็ย่าง คือมื้อวานนี้แม่น้องน้ำฝนเองก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายหยัง เพราะว่าเกิดเรื่องแนวนั้นแม่น้องน้ำฝนก็ตกใจ แล้วก็แบบเลยหยุงพาเพิ่นไปหาแพทย์หาหมอ แล้วก็หารักษาเพิ่นนะ คือมื้อคืนนี่ก็จนเดิกจั่งได้มา คือจนตี 2 กว่าๆ ตี 2 อยากเข้าตี 3 นะ ได้กลับมานอน คือเพิ่นก็ย่างอยู่เฮือนเพิ่นแหละ มื้อนี้ตอนเช้าแม่น้องน้ำฝนก็จะไปจอบเพิ่นอีกนะ เพราะว่าเพิ่นเองก็บ่มีไผ แบบอยู่กับหลานสองคน
คือตอนนี้แม่น้องน้ำฝนก็
ລາວຍັງເຈັບໃສ?
ຮອดเฮือนเพิ่นแล้วนะ เพิ่นก็ยังย่างอยู่
ລາວບໍ່ໄດ້ ລາວເຈັບໃສແດ່ຕອນຊາລາວ?
ເຈັບໃນກະໂຊກ ໃນນີ້
ຄົນຂີ່ລົດເນາະ.
ຫງາຍຫຼັງມາຕິ ແລ້ວລາວອວຍຫຼັງໄປ ຄືລາວອວຍຫຼັງຈັ່ງຊີ້ ເຂົາກໍນັ່ງອວຍຫຼັງຄືກັນ ແຕ່ວ່າຢູ່ທ້າຍ
ໄມ້ແກ້ກໍເບິດແລ້ວບໍ່?
ຄືຕอนนี้แม่น้องน้ำฝนก็มาแต่จอบแม่ใหญ่เพิ่นแล้วนะ คือเบื้องต้นที่ว่าถามหลานเพิ่น แล้วก็เบิ่งอาการนะ เพิ่นว่าเพิ่นยังเจ็บอยู่ในแบบບ່ອນສະໂພກ ແຕ່ວ່າການຍ່າງການຫຍັງຫັ້ນກະຈະຢຸດແລ້ວນະ ເພາະວ່າເພິ່ນວ່າໄຄແດ່ແລ້ວ ເພິ່ນເລີຍຈະເຊົາຍ່າງ. ຄືແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນເອງກໍວ່າຢາກໃຫ້ຍ່າງເບິດມື້ແຫຼະມື້ນີ້ ແຕ່ເພິ່ນວ່າປະມານທ່ຽງເພິ່ນກໍຈະເຊົາແລ້ວນະ. ຄືແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນເອງກະແບບຈະຮັບຜິດຊອບໃນສ່ວນທີ່ຄ່າຫວານຄ່າຢາທີ່ແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນພາເພິ່ນໄປຫາໝໍນະ ຄືເປັນຄວາມຮັບຜິດຊອບຂອງແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນ ຄືເພິ່ນມານຳລົດຂອງແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນແລ້ວເພິ່ນເຈັບໂຕນະ ແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນເລີຍຈະຮັບຜິດຊອບໃນສ່ວນນີ້. ຄືສຳລັບສ່ວນຄ່າຫວານຄ່າຢາກະບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍເນາະ ເປັນເງິນກີບຂອງເຮົາກະ 400,000 ກີບ ແຕ່ວ່າເປັນນ້ຳໃຈຂອງ ສຳລັບພວກແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນຈະຈ່າຍໃຫ້ເພິ່ນນະ ຄືເປັນນ້ຳໃຈຂອງພວກເຮົາທີ່ຈະອອກແທນເພິ່ນນະ ເພາະວ່າຈັ່ງໃດເພິ່ນກະເປັນຜູ້ເຈັບໂຕແລ້ວນະ. ທຸກວິດີໂອນີ້ແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນກໍຂໍຈົບວິດີໂອໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ຄືອຸປະສັກຂອງການເຮັດນາປີນີ້ກໍຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນເອງກໍຂໍຈົບວິດີໂອໄວ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ ແລະຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມ ແລະມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນນະ. ແລະທີ່ສำຄັນຢ່າລືມແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ແລະກົດຕິດຕາມວິດີໂອຂອງແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດວິດີໂອໃໝ່ໆຂອງແມ່ນ້ອງນ້ຳຝົນນະທຸກຄົນ. ບາຍບາຍ.